ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานวางพวงมาลาถวายราชสักการะ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และนำส่วนราชการอ่านถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมพิธี ส่วนที่บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวร ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลตรีอดุลจันมารองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานนำกำลังพลนักรบพิเศษ และนักปฏิบัติการจิตวิทยากว่า สองร้อย คน รวมประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงกระทำยุทธหัตถีกอบกู้อิสรภาพ และรำลึกถึงพระมหาวีรกรรม ในการใช้สงครามจิตวิทยา ประกาศท้าเชิญชวนพระมหาอุปราชา ให้ทรงออกมากระทำยุทธหัตถี จนมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา ซึ่งทหารนักรบพิเศษและนักปฏิบัติการจิตวิทยาทุกคน ต่างยกย่องให้พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของนักปฏิบัติการจิตวิทยาอีกด้วย